อีกอันหนึ่งคืออัลเลาะห์ท้าทายคือความเร้นลับทั้งห้า นะน่าจะพูดกันบ่อยความเร้นลับทั้งห้า นะนั่นก็คือ นะหนึ่ง อัลเลาะห์บอกไว้ อินนัลลอฮะอินดะฮูอิลมุสซาอะติวะยุนัซซิลุลฆอยซะวะยะอ์ละมุมาฟิลอัรฮามวะมาตัดรีนัฟซุม มาซาตักซิบุฆดาวะมาตัดรีนัฟซุมบิอัยอัรฎินตะมูตห้าอย่าง โองการนี้แปลก่อนแท้จริง ความรู้เรื่องวันปรโลกคือวันกิยามะห์นะ มีณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น เท่านั้นแปลว่านบีก็ไม่รู้มลาอิกัตก็ไม่รู้อัลลอฮ์เท่านั้น นะ ไม่มีใครรู้เว้นแต่อัลลอฮ์ต่อมาคือ อัลลอฮ์ให้ฝนตกลงมาที่ไหนไม่มีใครรู้ว่าจะตกเมื่อไหร่และที่ไหน เมื่อไรและที่ไหนก็ไม่มีใครสามารถรู้หากมีคนหนึ่งบอกครูครับ Google มีครับ search Google ได้ มันบอกเดี๋ยวนี้ฝนตก 40% ฝนจะตก 60% นะมันตรงทุกครั้งหรือ นะ บางคนบอกอย่าไปเชื่อมันเลยออกไปเถอะมั่ว เป็นอย่างนั้นเพราะไม่มีใครสามารถรู้ได้จริงๆอัลลอฮ์สงวนเอาไว้เรื่องนี้วันกิยามัตเอ่ยฝนจะตกที่ไหนไม่รู้หรอกจะตกตอนไหนและที่ไหนนะเพราะบางทีเราขับรถไปไกลๆจะสังเกตว่าอ้าวฝนตกเฉยเลย สักพักหนึ่งสว่าง ใช่ป่ะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเรื่องที่สามเขาบอกวะยะละมุมาฟิลอัรฮามและ อะไร และพระองค์เท่านั้นที่ทรงรู้สิ่งที่อยู่ในมดลูก กุรอานใช้คำว่าสิ่ง นะนักวิชาการบอกว่าไอ้สิ่งเนี่ย สมัยก่อนเขาบอกเป็นเพศ ชายหรือหญิงปัจจุบันทำได้แล้วนะจ๊ะอัลตราซาวด์ก็รู้แล้วว่ามันเพศนะชายหรือหญิงใช่ป่ะตรงนี้นะนักมุฟัสซิรีนบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น มาตรงนี้มันไม่ใช่แค่เพศ มันรวมไปถึงอะไร เด็กคนเนี้ย จะเป็นเพศไหนไม่พอแล้วรู้ 100% นะฮะอัลลอฮ์ไออัลตราซาวด์นะ 50-50 นะแบบว่าวิทยาการก้าวไกลหน่อยก็สัก60ซึ่งออกมาผิด ก็มีให้เห็น ซื้อเสื้อมาแล้วชมพูหวานมาเลยตายแล้ว เห็นไหมบางทีก็ซื้อกางเกงชุดอุลตร้าแมนมาอย่างดีออกมาเป็นสาวมี ใช่ป่ะมันไม่มีใครรู้ร้อยหรอก และที่อัลลอฮ์รู้นะรู้หมดจดนั่นหมายความว่าทั้งเพศไม่พอ สมบูรณ์ไหม ถ้ารู้ ใช่ป่ะคนนะถ้ารู้มันก็ไม่ได้มีความไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นบาปคือไม่ต้องขอแล้วกูเห็นแล้วดูโอ้ครบสบายไม่ นะ <laughs> ก็มีอะไรแปลกๆนะ เพลินๆไป <laughs> นะอ่ะไม่เป็นไรยังได้ยินใช้ไมค์ก็ได้ยินก็ว่ากันไปก็คือบอกว่า สิ่งที่อยู่ในมดลูกเนี่ยมีทั้งเพศมีทั้งความสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีอะไรอีก เขาจะเป็นคนดีคนเลวนี่ก็อยู่ในความรู้ของอัลลอฮ์ อยู่ทั้งหมดซึ่งไม่มีใครที่จะมาซาวแล้วรู้ได้ไอเด็กนี่เกิดมาเป็นคนดีแน่เลย ไม่มีทาง นะครับ อีกอันหนึ่งบอกว่ามาตัดรีนัฟซุมมาซาตักซิบุกดานะไม่ว่าชีวิตไม่มีชีวิตใดจะทราบว่าสิ่งใดที่เขาจะทำในวันรุ่งขึ้น ที่เขาจะขวนขวายในวันรุ่งขึ้นหรือที่เขาจะอะไรกระทำในวันรุ่งขึ้นอะค็อยรุนอัมชัรรุน มันจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีพรุ่งนี้ไม่มีใครรู้ เพราะอะไรเขาบอกรุบบามา ตะซิมุอะลาชัยอินวะตัฟอะลุคิลาฟะฮูบางทีเราตั้งใจจะทำสิ่งหนึ่ง อะไรพวกนี้เดี๋ยวไปธุระนี่แล้วกันตั้งใจจะทำสักอย่างหนึ่ง พอพรุ่งนี้เป็นไง ไม่ได้ทำเราไม่รู้นะเราตั้งใจไหม 100% เลยนี่จดปฏิทินเตรียมตัวเตรียมรถเตรียมอะไร นะ พอเอาเข้าจริงแล้วไม่ได้ทำ ก็มีให้เห็นซึ่งเราเองก็พิสูจน์ได้ด้วยกับตัวเราใช่ พรุ่งนี้ไปกินบุญดีกว่าเช้ามาไอ เรียบร้อยอยู่บ้าน ใช่ป่ะ ตั้งใจเดี๋ยวคืนนี้ไปงานสุเหร่าดีกว่ามักริบเสร็จปุ๊บตามันก็ไม่ค่อยจะ อยู่กับยายละมันก็จะลงไปกองกับพื้น เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นของพรุ่งนี้ไม่มีใครรู้เลยนะของพรุ่งนี้ไม่มีใครรู้และตบท้ายอายะห์ที่เขาบอกก็คือ ไม่รู้ว่าจะตายที่ใด นะไม่รู้หรอกว่าจะตายที่ใดไม่มีใครไม่มีชีวิตใดทราบว่าแผ่นดินไหนหรือแผ่นดินใดที่เขาจะตายตรงนี้มีเพิ่งจะผ่านมาไม่เกินอาทิตย์นะ ได้ข่าวกันว่าที่ว่าเด็กไคโร นะผู้หญิงเสีย ที่นู่น เขาไม่รู้ใช่ไหมล่ะว่าเขาจริงๆแผ่นดินตายเขาอยู่ที่นั่น นะนึกสภาพแล้วก็ต้องนึกสภาพคนเป็นพ่อแม่ดิส่งไปเรียนนะเช็คเขาลงอ่ะฉันอ่านในของอัซฮัดนะโอ้เขาเขียนซึ้งดีเขาบอกว่านี่เป็นนับเป็นผลบุญอันมหาศาลที่พ่อแม่จะได้รับ นะนับเป็นชะฮีดหนึ่งเหมือนกันคนที่ออกไปเรียนและตายในตอนเรียนเนี่ย จบแล้วนะปริญญารอกลับบ้านเองอ่ะ ไม่ได้กลับ ใช่ป่ะประสบอุบัติเหตุฉันก็ไม่รู้รายละเอียดก็อ่านตามที่เขาลงกันนั่นแหละ พ่อแม่นี่รออยู่บ้านหน้าก็ไม่ได้เจอ ออกไปเรียนกี่ปีแล้วก็ไม่รู้ความสำเร็จจะเอากลับมาให้ก็ไม่ได้รับ แต่ทราบเถิดว่าเขาได้ไปรอพ่อแม่อยู่ในสวงสวรรค์แล้ว นะเพราะเขาได้ตายชะฮีดตายในหนทางศาสนา นะคนที่ต้องแบกรับความอดทนคือคนที่บ้าน นะหน้ามันก็ไม่ได้เห็นรู้แล้วว่าผ่านแล้ว ก็ไม่ได้เห็นคล้ายๆตายโควิดที่ต้องอยู่โรงพยาบาลแล้วก็มาห่อมาเลยอ่ะ นะมาถึงก็มาละหมาดฝังเลยเราไม่ได้เปิดหน้ากูจงกูจุ๊บอะไรไม่ได้แล้ว ตรงนั้น ถ้าของเก่าก็มีเหมือนกันนะครับของเก่าก็คือเป็นเรื่องของทหารนบีสุไลมานนะในตัฟซีรไบดอวีได้เล่าไว้ นะได้มีรายงานว่า มาลิกินมูต นะ อ่านถูกๆคือมาลักนะมาลากัลเมาต์อันนะมาลากัลเมาตี นะมาลักอัลเมาต์มาลาอิกัตทูตแห่งความตาย บ้านเราเรียกมาลิกินมูตมาลิกินมูตติดปากกันไปแล้วนะ ไม่เป็นไร นะตามหลักภาษาคือมาลากุลเมาต์นะมาลาอิกัตแห่งความตายได้ผ่านมายังนบีสุไลมาน นะ แล้วเขาก็ทำการจ้องนะทหารคนหนึ่งของนบีสุไลมาน มานั่งดูเลยนบีสุไลมานก็ขึ้นอย่างนี้แหละนะสองสือหรืออะไรก็ตามแล้วคนมาลิกินมูตเพราะนบีเห็นมาลาอิกัต ก็เห็นมาลาอิกัตมานั่งจ้องไอ้วะนี่อยู่ นั่งจ้องตั้งนานแล้วชายคนนั้นก็ถามว่า นบีมีอะไรหรือเปล่าเห็นมองตรงนั้นนะมันไม่มีอะไรเนี่ยคนอื่นไม่เห็นเนี่ย ก็มองเอ๊ะมีอะไรเปล่านบีสุไลมานก็บอกว่าอ๋อที่ฉันมองล่ะมาลิกินมูต มาลิกินมูต เขามองท่านอยู่นะ เห็นมองตั้งนานแล้วไม่รู้มีอะไร โอ้โหไอ้วะนี่เสียวแวบเลย พอบอกอย่างนี้ปุ๊บ ยานบีนะนบีสุไลมานครับเอางี้ งั้นท่านช่วยให้ลมนะพาฉันพัดไปที่อื่นหน่อย ไม่ไหวแล้วหลอนเลยมาอยู่ข้างๆเนี่ย พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บนบีก็โอเค ก็เลยสั่งลมให้พัดเขาไปยังประเทศอินเดีย นะพอถึงอินเดียนะ มาลิกินมูตที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะ พอเห็นดังนั้นปุ๊บ นะ ก็ไปเอาวิญญาณที่อินเดียแต่ก่อนจะไปเนี่ยที่นบีสุลัยมานส่งไปก็ถามว่าถามจริงเธอมีอะไรเนี่ย มะลิกินมุตก็บอกว่าอะไร ฉันน่ะสงสัยเหมือนกัน นะไม่ได้สงสัยในคำสั่งใช้อัลลอฮ์นะแต่แปลกใจเขาเรียกแปลกใจดีกว่าอย่าได้สงสัยแปลกใจว่าอัลลอฮ์สั่งให้ฉันมาเก็บ วิญญาณชายคนเนี้ยที่อินเดีย ในอีกกี่นาทีข้างหน้าเนี่ยที่อินเดีย ฉันก็งงก็เลยมานั่งดูเอาสิ จะไปอินเดียยังไงเนี่ย อยู่คนละที่เลย นะอยู่คนละที่เลยนะเขาบอกว่า นี่แหละคือพระประสงค์ของอัลลอฮ์อยู่ในความรู้ของอัลลอฮ์ไม่มีใครรู้ว่าจะตายที่ไหน นะไม่มีใครรู้ว่าจะตายที่ไหนแผ่นดินตาย ตรงนี้นักมุฟัสซิรีนบอกว่า มันร่วง เลยไปถึงเวลาด้วยนะไม่ใช่ที่อย่างเดียวเวลาด้วยไม่มีใครรู้หรอกว่าจะตายที่ไหนนะ ห้าอย่างนะที่บอกไปแล้ว5อย่าง นะครับที่ไม่มีใครรู้ตรงนี้